ตำรวจสเปนตั้งด่านตรวจตามถนนสายต่างๆในกรุงมาดริดค่ะเพื่อตรวจสอบรถยนต์ที่สัญจรไปมา ใช้คล้ายๆกับเราเหมือนกันนะคะ
ครับ
มีด่านตรวจรถยนต์เขาตรวจสอบเลยว่าผู้ขับขี่มีวัตถุประสงค์ในการเดินทางตรงกับที่ทางการอนุญาตหรือไม่ท่ามกลางความพยายามในการยับยั้งการระบาดระลอกที่สามแล้วค่ะตอนนี้โรงพยาบาลทั่วสเปนกำลังประสบกับภาวะความยากลำบากโดยจำนวนผู้ป่วยวิกฤตในโรงพยาบาลทั่วประเทศมีมากกว่าร้อยละสามสิบเจ็ดนะคะที่เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ
ขณะที่ร้านอาหารและสถานบันเทิงในกรุงมาดริดนะครับต้องปิดให้บริการ ตั้งแต่เวลาสองทุ่มนะฮะตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งก็รวมถึงการห้ามออกจากเคหสถานในยามวิกาลนะครับหรือว่าเคอร์ฟิวตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไป โดยที่มาตรการนี้นะครับหน่วยงานปกครองท้องถิ่นในมาดริดเนี่ย บังคับใช้เพื่อพยายามยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วด้านกระทรวงสาธารณสุขของสเปนครับเปิดเผยว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น มากกว่า เก้าหมื่นสามพัน คนครับ ส่งผลให้ทั่วประเทศนะครับมีผู้ติดเชื้อสะสมแล้วมากกว่า สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น คนและเสียชีวิตแล้วกว่า ห้าหมื่นหกพัน คนนะฮะ